Happy birthday to you.
ต้องวันเกิดก็ต้องร้องเพลงตัวอะไรลูก ตุ๊กแกฟลามิงโกอ่ะ อ้าว กีโป พบไข่เต่าสองฟองค่ะ โอ้ยหนึ่งฟอง
Heb je er steeds in? Nee, maar als hij...
วันเกิดของเจเดนนะคะ ในปีนี้เราก็จะมีการจัดบ้านให้มีบรรยากาศของวันเกิดนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะมีปาร์ตี้พร้อมกับมิลาน่าตอนช่วงสิ้นเดือนนี้ค่ะ ปีนี้นะคะหมิวไม่มีเวลาทำเค้กเลยนะคะ ก็เลยเปลี่ยนจากการทำเค้กเป็นซื้อเค้กแล้วก็ซื้อน้ำตาลปั้นมาปั้นชื่อแทนค่ะ นี่เป็นภาพเมื่อตอนเจเดน2ขวบที่หมิวทำเค้กให้นะคะ เพราะคิดว่า3ขวบมีมิลาน่าด้วยไม่มีเวลาทำแน่นอนค่ะ
Hallo ที่รัก Hallo จุ๊บจุ๊บ สวัสดีทุกคน ครับผมครับ กดไลค์กดแชร์ subscribe ปิ้ง Bye bye.
3ขวบแล้วของขวัญจากพ่อแม่เป็นจักรยานนะครับ Happy birthday Jaden.
Happy birthday, Jaden.
Happy birthday.
ครับผม
Happy birthday.
Van harte gefeliciteerd, Jaden. Bye bye.
สุขสันต์วันเกิดนะครับหายแล้วหมดแล้วอีเล่มหมดแล้ว ท่าประจำเจเดนเลย เลขอะไร เลขอะไรครับ ย่าเลขอะไรอ่ะ ฮะ เลขเดียวกับวันเกิดเจเดนเลย อ๋อ น้องไม่ชอบบอลลูน อะไร เลขอะไรเอ่ย ย่าเลข3เหมือนกันใช่ไหม ไม่เป็นไร โอ้ยเหมือนของแม่เลยเสียงดังด้วย ลองนั่งไหม สุขสันต์วันเกิดครับลูกจุ๊บปี้จุ๊บก่อน สุขสันต์วันเกิดครับ ชอบจักรยานไหม นะเราจะต้องลองนั่งด้วยนะ โอเค เนี่ย อันนี้เลขอะไร เหมือนวันเกิดเจเดนไง3 ขวบลองนั่งไหมคะ
Zo. Brum, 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 brum.
ไหนไหนดีดดิ ดีดสิดีดสิติ้งติ้งดิ เย้ Happy birthday
To you. Happy birthday to you.
ก็วันเกิดก็ต้องร้องเพลงวันเกิดไง
Happy birthday,
เดี๋ยวก็จะจบแล้ว
happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday
Hey, Boefie, gaan we zingen?
ปี
Er is er een jarig, hoera, hoera. Dat kan je wel zien, dat ben ik. Of jij?
ใครวันเกิดวันเกิดใคร
Zee.
วันเกิดป้าป่าหรือเจเดน
Hé, Hoefie?
ฮะวันเกิดใคร รู้วันเกิดน้อง ชื่ออะไร เจเดน
Zeggen we wel hiep hiep hoera dan? Hiep hiep.
อ่ะดังๆดังๆจะได้เป่าเค้กแล้ว
Hoera! Hiep hiep.
Hola.
Hoera! Hiep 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 hiep.
Hola.
Hoera!
ฮูลาด้วยเราอ่ะฮูลา
Hoera!
ขอให้หนูแข็งแรงแข็งแรงนะลูกนะ
Ja!
เป็นคนรักคนเอ็นดูนะลูกนะ
Zoet, lekker.
<laughs> มีแล้วนะไม่อร่อย กินเลยลูกจิ้มกินเลย
Niet.
ได้ก็จิ้มตรงที่เยอะๆสิ เนี่ย ฮึบเร็วเร็ว <laughs> มันอ่อนไงเลยมันอ่อน
Yeah.
อ้าวใหญ่มาก อร่อยไหมเดี๋ยวเราจะไปไหน
โรงเรียน
โรงเรียนไม่ได้ไป ไม่ได้จะไปสวนอะไรครับ
สวนสัตว์
สวนสัตว์ Are you ready?
Let's go.
โอ้ฮัลโหล
Hallo.
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปสวนสัตว์นะคะ วันเกิดพี่เจเดนค่ะ
Hetzelfde ook.
มาแล้ว
Niet leuk.
ไปข้างบนแล้ว
Een kleintje, hè?
โอ้
Grote.
Zeehoofd.
ไม่ใช่เชโฮนทู
Oh. Bij jou.
ย่ามีหนวดยาวนิดหน่อย So spannend ตื่นเต้นมากๆเลย โอ้ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เจเนพอจำความได้แล้วก็มาสวนสัตว์นะคะ ย่า ว้าว ปลาอะไรนะ ไฮแม่เรียกว่าปลาอะไรครับ ปลาฉลาม เจเดนนี่ตัวอะไร ตัวอะไรครับ ตัวอะไรลูก
ตุ๊กแก
ตุ๊กแก <laughs> ไม่ใช่ เหมือนอีกัวน่าเปล่าแม่ไม่แน่ใจ เท้าเขามีอะไรยาวนะ <laughs> หางยาว น้องหม่ำๆนะคะ หิวค่ะ หิวค่ะ หาปลาหมึกเหรอโอเค เราไปหาปลาหมึกกันนะ ไปดูซิมีไหม เราจะไปดูตัวอะไร ตัวอะไรนะ จิราฟ เมื่อกี้ไปหาปลาหมึก ปลาหมึกไม่มีแล้ว ตัวอะไรนะ จระเข้ นอนหลับ
Ja.
<laughs> ไปแล้ว เราจะไปดูตัวอะไรนะลูก กอริลลา แล้วเหรอ ยะ นึกบอกแม่ว่ากินอยู่ อิ่มยังคะ อ๋อกินอยู่ โอเคค่ะ
Ja, zie je eten?
เห็นของกินแล้วอาการออกนะ ขนาดกินขนมปังไปแล้วนะ อาการออกแล้วเราอะ พักทานอาหารกลางวันกันก่อนนะคะ
Patat.
Ja.
Oh, nu mama.
อ๋อ ยืนยังไงนะ ลงมาดิลงมาสิฟลามิงโก้ยืนยังไงนะ
Hoe de flamingo?
ยืนยังไงคะฟลามิงโก้อ่ะอ้าว <laughs> แล้วถ้าเต้นเต้นยังไงนะถ้าเต้นอ่ะถ้าหนูเต้นเต้นยังไง ฮะหนูเต้นอ่ะ <laughs> ทำได้ป่ะตีตูดด้วยตีตูด
Mannen,
ขี่โป ขี่โป <laughs> เบบีไหม
Kijk, een takje is dit.
สีอะไรบ้าง
สีแดง
สีแดง
สีน้ำเงิน
น้ำเงิน
สีเหลือง
ย่าเก่งมากแล้วของแม่สีอะไรครับ
สีเขียว
ย่า
บอกว่า
ของป้าป่าสีอะไร
สีวี
ภาษาไทย
สีขาว
ย่า ของน้องกินแครกเกอร์นะคะ
อันนี้
เดี๋ยวเล่นสีเยอะเลยอร่อยไหม
ย่า
Yeah.
มาลูกมาเร็ว ต่อไปเราจะไปไหน ฮะ กลับบ้านโอเคแล้ววันนี้สนุกไหม ย่า เมื่อกี้มีเด็กบอกอยากกลับบ้านนะคะพอรถไปคืนบอกไม่อยากกลับบ้านก็เลยพาเดินมาดูป่าอีกรอบนึงค่ะ บู พบไข่เต่า2 ฟองค่ะ โอ้ย1 ฟองออกมาแล้วเหลืออีก1 ฟอง ออกไหมคะ จะออกไหมคะ อะอะ อย่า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  นกกับปูไงเลย โหปอนปะ
Nou, binnenkort gaan die twee rekeningen die gaan vallen.
บโบ
Wow. Zo.
Het draaien.
Ja, er moeten batterijen in.
Nee, want dat is zo'n feest wat je elke
Het is een bubbel.
Ja.
Zo'n spaar is het. Ga je sowieso ook dit doen.
Ja.
En dan zou het slecht uitpakken,
Ja.
heb je nog steeds winst.
Maar slecht uit nu.
Oh!
Nee, maar al zou je slechte dingen uit.
Ja! Papa, groen! Groen!
Zo.
Oma, het is groen!
Wow. Hoe heet die? Rocky, toch?
Rocky.
ว้า ว
Oh, de groene.
En kap. En die.
Ja.
En doe.
Ja.
Oh, die. En die.
Niet, hè, want dan raak je iemand.
Ik heb een die kap.
Dan gaat je broer dadelijk bij die en die.
Oh, groen, oma, gaat groen.
Ja.
Wow.
Maar ik denk, als ik nu gelijk een wijntje drink, dan...
Oh, helikopter.
อะไรนะ
Maar ik heb nou geen trek, weet je.
Helikopter.
เฮลิคอปเตอร์ ว้าว
Oh, helikopter.
ชื่ออะไรครับ
Wow.
Het was ook een voorstel.
En hoe heet die?
Klein.
สกายอ่ะ
Het was ook een voorstel.
Ja.
ว้
Nee,
En mooie
าว
het kan voor het voorstel, maar...
batterij in.
ว้าว
En mooie batterij in van.
ต้องใส่แบตเตอรี่ด้วย
Ja.
Moet daar ook batterij in?
Ah, joh. Dat lijkt zo uit, hoor.
Ja, ik eigenlijk ook, maar ja.
Kwart naar de wandeling.
Weet je.
Oh!
อะไรเอ่ย
Stop!
Andere kant.
Oh!
ว้าว
Zo.
Maar.
Van de school, ja.
เอาไปโรงเรียนยะ
Ja. Lekker.
Ik versta gewoon niks, want ik zit daar. Dus dat moet ik even uitproberen, denk ik even.
Nou, ik heb de telefoon maar. Het is één druk op de knop.
Even.
Oh! Vergeten!
เนี่ย
Niet
Wow.
โอ
vergeten! Niet veranderen!
้
Wow.
Alleen.
Nou heb je blauw, groen, oranje,
Ja.
Roze.
roze. Alleen de witte niet.
Gele.
ว้าว
Geel heb je ook nog?
Wat
Maar deze niet.
Nee.
โซ
Oh.
ตัวนี้ชื่ออะไรสีส้มตัวนี้ชื่ออะไร
Zo.
Ja, die mag
Rocky.
ซูมา
jij hebben, hè?
Doe maar.
Ja, die mag jij hebben.
En op.
หมดแล้ว ต้องทำ ยังไงครับ
En nu?
ต้องทำยังไงครับ ขอบคุณครับยังครับ
Wel, oma.
แล้วก็ขอบคุณครับป้าเมย์ด้วยครับ
Alsjeblieft. Ja, tante May.
หมิวต้องขอขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะ ที่เข้ามาอวยพรวันเกิดให้กับเจเดนนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง และก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและมีรอยยิ้มกับทุกๆคลิปที่เราทำนะคะ และก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของครอบครัวเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ